ก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ อี พี สอนนะจะเป็น อี พี พิเศษนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ donate นะ อยากจะขอบคุณน้องๆนะฮะที่ donate มาให้นะน้องนันทวัฒน์กับน้องศักดิทัศน์นะฮะก็ บอกเลยว่าพี่ก็ไปจัดมาแล้วนะครับสำหรับไก่ทอดที่เราอยากได้ เค เอฟ ซี นี่เอง เดี๋ยวมาดูที่ว่าในนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ นี่ หน้าอก วิงแซบ วิงแซบน่องนะครับผม ก็สำหรับน้องนันทวัฒน์อยากเห็นพี่กินไก่ทอดใช่ไหม ได้ เดี๋ยวกินในไลน์ให้ด้วย ถ้าทันนะ จะหมดก่อน อืม อร่อย
ส่วนตรวจดูบัญชี ถ้าทำดีให้ไปสวรรค์ ทำชั่วแล้วยมว่าไง ก็คงลงไปนรกโลกันนะเต้
เอาละครับผมทุกคนนะก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปวันนี้นะก็ ใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ อยากได้อะไรเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์มาด้วยด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงหมดเพียงเท่านี้นะแล้วเราเจอกันคลิปหน้านะฮะบอกเลยว่าสองวันเราลงคลิปทีนะ ต้องไม่พลาดชมแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย